นี่ก็เป็นเหรียญเกจิดังสองเหรียญนะฮะ ที่ผมมีอยู่ ผมเก็บไว้นานแล้วนะฮะ หลวงพ่อกันเนี่ยเก็บไว้ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนท่านทำก่อสร้างอยู่ ทำก่อสร้างอยู่คลองสาม นะครับ ส่วนหลวงพ่อฉุยเนี่ยได้มาแต่สมัยเป็นสมณเณร อ่าใน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ ในวันนั้นได้ไป ร่วม อบรมสามเณร ที่วัดเขาตะเขานะฮะ ก็ได้พบทายกวัด คนแก่นะฮะที่หุงหุงข้าวที่เป็นเขาจะหุงข้าวเป็นกระทะกระทะบัวใหญ่ๆอ่ะ นะผมชอบไปนั่งเล่นกับเขานะฮะ ชอบนั่งเล่นกับคนแก่ แล้วก็ไปเจอพระองค์นี้ท่านอยู่ ท่านก็เลยให้มา เลี่ยมท่านเอ่อท่านมีอยู่สองเหรียญ นะครับมีสองเหรียญ ท่านก็เลยให้มาเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ท่านก็เลี่ยมกรอบพลาสติกแล้วแหละ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับเป็นกรอบโบราณเลี่ยมแบบหนาๆนูนๆน่ะนะฮะ ซึ่งหลายตังค์ตอนนั้นนะครับ แล้วผมก็เพิ่งมาแกะออกในปีสามแปด สามเจ็ด สามแปดเนี่ยแกะออกเพื่อจะมาใส่ ใส่กรอบ นะกรอบทองวิทยาศาสตร์แบบนี้พร้อมกับหลวงพ่อกันวัดพระญาติ ใส่พร้อมกันเลยนะฮะก็แบบเดียวกัน body เดียวกันอยู่ที่ร้านเดียวกัน ร้านเดียวกัน ก็นะฮะ เดี๋ยวมาดูหลวงพ่อฉุยก่อนนะครับ หลวงพ่อฉุยองค์นี้ แทบจะไม่สัมผัสเลยนะฮะ เก็บไว้ดีมาก เจ้าคนแรกๆก็เก็บไว้ดีมาก เก็บแล้วก็เลี่ยมด้วยพลาสติกอ่ะมันแทบจะไม่มีจับเลยนะฮะ ก็ผ่านการสัมผัสมาบ้างแล้วก็มาใส่กรอบพลาสติกก็เลยมีแบบนี้นะฮะนี่ครับคมชัด ตาเนี่ยชัดเลยนะฮะหลวงพ่อฉุยต้องมีตานะครับ แก้มบุ๋มนะฮะปากจุ๋ๆเหมือนปากประกัดนะครับคอต้องมีเส้นขีดสองเส้นนะฮะ ไหล่หัวปลาไหปลาร้า ตำหนิตำหนิไม่ต้องชี้ฮะดูอย่างนี้ก็รู้แล้วครับ ดูเนื้อหาดูผิวพรรณ ดูด้านหลังครับด้านหลังปิ้นเลยนะฮะ ยันซ้อนยันเส้นแตกเส้นขาดเส้นเกิน มีหมดนะฮะมีหมด นี่เหรียญหนึ่งมาดูเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติ นี่ครับ เป็นพิมพ์สูงนูนสูงต่ำนะฮะ จะเห็นเป็นรัศมีเลยนะฮะ ตาชัดเม็ดตากลมเลยนะฮะ สังคติ นี่ฮะ สวยครับตรงนี้ก็แทบจะไม่ผ่านการสัมผัสเท่าไหร่ สนิมสนิมยังไม่ค่อยเล่นนะฮะ แต่มีการเปิดหน้าพระ ไปบ้างนะครับไอ้ลมดำหลุดออกไปบ้างก็เห็นเนื้อทองแดง นะครับ เนี่ยสังกติคมชัดเลยนะเหลี่ยมสังกติเนี่ยนะฮะ ผมจะดูตรงนี้นะฮะดูความคมชัด นี่ฮะ ตำนงตำหนิเส้นเส้นอะไรก็ทำได้ฮะ ยุคนี้มันทำได้หมด ขอเบ็ดนี่ฮะขอเบ็ด ขอเบ็ดเนี่ยวิธีการดูขอเบ็ดนะ ต้องดูแบบนี้ครับต้องเป็นเหมือนเหมือนเล็บเหยี่ยว อ่าเหมือนการแกะเนี่ยเขาแกะเขาแกะยันเนี่ยแล้วมันก็เป็น เป็นส่วนเกินฉีกออกไปมันต้องเป็นคนละชั้น จะต้องเป็นคนละชั้นกันกับยันนะฮะ ไม่ได้เป็นชั้นเดียวกันนะฮะ ไม่ได้เจาะจงเป็นชั้นเดียวกันมันเป็นแบบบังเอิญ นี่ครับ โอเคนะครับท่านใดจะมาส่องก็มาส่องนะฮะ มาส่องดูได้ ตอนนี้ผมมีความต้องการที่จะใช้เงินสด อยู่แปดล้าน อยู่แปดล้านแต่ผมต้องการเอาไว้สักสิบล้านสองเหรียญนี่นะฮะ สองเหรียญนี่สิบล้าน ปกติของเซียนเนี่ยเขาเหรียญละสิบเหรียญละสิบล้านเหรียญละยี่สิบล้านแล้วนะฮะ ถ้าสวยๆคมๆแบบนี้จมูกโด่งๆแบบนี้จมูกไม่บี้นะฮะจมูกไม่บี้เลยนะฮะ เขาก็เป็นยี่สิบล้านแล้วครับเหรียญหนึ่งแต่ผมเอาแค่สิบล้านพอฮะ นะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ มาส่องดูก่อนได้ที่บ้าน นะครับคลองหนึ่งคลองหลวงตลาดไทยเนี่ยนะฮะ ด่วนเลยนะครับท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเกิดผมมีเงินทั้งทางอื่นไหลเข้ามาผมก็ไม่ปล่อยแล้วนะครับเพราะเป็นพระที่ผมรักมาก นะครับรักมากองค์นี้นะฮะสององค์นี้นะครับ โอเคนะครับ